สวัสดีครับ ผมต้นนะครับ วันนี้ก็เป็นการ บินพารามอเตอร์วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นการบิน flight ที่ เจ็ด และ แปด flight การบินเขาจะนับตั้งแต่เท้าพ้นพื้นนะครับ จนเท้าแตะพื้นนับเป็นหนึ่ง flight ตอนนี้ก็บินมาได้ แปด flight แล้วนะครับ
วันนี้เตรียมตัวบินนะครับร่วมกับบินไฟที่หกเอ้ยวันไฟที่เจ็ดที่หกบินไปแล้ว
ไฟที่เจ็ดครับ
ไฟที่เจ็ด เดี๋ยวมารอดูครับว่าจะขึ้นสวยป่ะลงสวยไหม
วันนี้อาจารย์บอกว่า ขึ้นเหมือนหงส์เลยครับ
ไฟเดียวครับสวยๆไปแล้วครับ เทสเดียวครับสวยๆเลยครับ ไปแล้วผมกับไฟที่เจ็ดนะครับ ขึ้นเทสเดียว เดี๋ยวเรามาดูตอน
ระยะมันได้พี่เร่งเครื่องมาก่อนป่ะ
ลงกันนะครับ มันได้ป่ะพี่ เอาพี่ลองกะเอาดับเครื่องยังดับเครื่องดึงเบรกเคสวยยืนให้ได้โอ้สวย เออ ลงสวยนะครับ ลงย้อนพระอาทิตย์ ดีหมวก หมวกกดวิดีโอไม่ได้มองเลย แหมลงสวยพี่ ไฟที่เจ็ดลงยังสวยแล้วลงยังนิ่มเลยครับ
ลงอย่างหงส์
<laughs> ไฟที่เจ็ด
ลงอย่างหงส์
ไฟที่เจ็ดลงยังหงขึ้นก็ยังหงแล้วงี้ เดี๋ยวขึ้นไฟอีกต่ออีกไฟเลยครับ อันนี้ไฟที่แปด เริ่มไหมครับ กี่บินขึ้นลงมาแล้วก็ลง ขึ้นต่อนะครับ ไฟที่แปด สวยครับขึ้นไปละ ไฟที่แปดของผมครับต้นครับ เล็งไว้ตรงผม นิ่งที่สุด แนวได้ ดับเครื่องเลยพี่ ยืนให้ได้นะพี่กล่าวเอง โอเคสวยดึงได้สุดโอเคสวยโหไฟที่แปดยังสวยครับ ขึ้นสวยลงสวย สวยสวยสวยครับ แหม
มาบินกัน
<laughs> พี่ต่อ เดี๋ยวพาพี่ต่อขึ้นสองที่นั่งต่อเดี๋ยวรอ หมดคอร์ส
นานนะเคยฝึกทีลากมอไซค์ลากอยู่นั่น
หมดคอร์สฝึกก่อน <laughs>
พี่ต่อบินอยู่วะเนี่ย
เคยครับ
เคยขึ้นเคยขึ้นครับผมแต่ยังไม่เคยบินเอง
ไอ ตอนลากก็ลากกับพี่นันมาแล้วทีนึง
<laughs> อ่านั่นไหม
ลากมอไซค์ลากนะ
เอาเราลากลายตัวนะ
เคยฝึกตอนที่สนามยานสัตว์
อ๋อสนามนะ พี่ต่อจะบินมั้งครับต่อไป <laughs> ไอพี่ชูไฟที่แปดเลยพี่ไฟที่แปด
นี่ วันที่แปดครับ
ไฟที่แปดอ๋อ
รอ